เดี๋ยววันนี้ครับพามาอัปเดตกันระหว่างโฉมที่พี่ๆชอบนะครับโฉมนี้โฉม new โฉมใหม่ปี สิบเก้าล็อตปลายปี ราคาแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันผ่อน เจ็ดพันเจ็ดร้อย เทียบกับโฉมนี้ครับปี สิบเก้า เหมือนกันเป็นล็อตกลางปีนะคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันเจ็ดร้อย นะครับเทียบกันระหว่างสองโฉมนี้ เครื่องยนต์เดียวกัน หนึ่งจุดหก นะครับ Dual วี วี ที ไอ แต่คันนี้ได้เป็นโฉมใหม่โฉม ที เอ็น จี เอ อยากได้โฉมใหม่ความสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะๆหรือโฉมที่คุ้มค่าคุ้มราคาผ่อนเบาๆ หกพัน กว่าบาทเดี๋ยวคลิปนี้เทียบกันนะครับพี่ๆสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับอยากให้ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจอัลติสมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านเลยครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีคลังรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับใครกำลังมองหาอัลติสมือสองนะครับคุณมาดูที่เพชรยนต์นะครับที่เดียวครบจบอย่างแน่นอนนะมีทุกโฉมนะครับโฉมที่กำลังได้รับความนิยมเนาะต้องบอกเลยว่าจะเป็นโฉมนี้นะครับช่วงนี้เพชรยนต์ขายโฉมนี้ดีมากนะครับเดือนหนึ่งเฉพาะโฉมนี้นะเกินยี่สิบคันนะครับเป็นปีสิบเก้าปลายปีขึ้นไปจนถึงยี่สิบเอ็ดนะที่เรามีเนาะสต็อกแต่ว่ามันก็เป็นโฉมเทียบเท่าปัจจุบันนั่นแหละสำหรับ NewAltis หนึ่งจุดหก รุ่น G ครับคันนี้ปี สองพันสิบเก้า เป็นล็อตที่ผลิตปลายปีนะครับปลายปีจะได้โฉมนี้ถ้ากลางปีล่ะหรือต้นปีนะครับจะได้เป็นโฉมนี้ก็คือ Minor Change นะครับเรียกเรียกได้เลยว่าเป็นล็อตปีสุดท้ายของโฉม Minor Change อย่างคันนี้นะครับทะเบียน สองหนึ่งสี่หก Altis ครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบเก้า นะครับมันน่าจะผลิตประมาณสักเดือนห้าเดือนหกนี่แหละนะครับเป็นกลางๆปีแต่ส่วนคันข้างๆผลิตปลายปีนะประมาณเดือนสิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับส่วนอันนี้ก็ประมาณเดือนห้าเดือนหกนะครับคนละล็อตกันนะครับมันเลยถูกเปลี่ยนแปลงเรื่องของโฉมอะนะครับราคาป้ายแดงพอกันครับ diff กันประมาณสักหมื่นหนึ่งมั้งนะครับโฉมนี้น่าจะแพงกว่าประมาณสักหมื่นหนึ่งแต่ฟังก์ชันออปชันช่วงล่างนะครับรวมถึง body ทุกอย่างเนี่ยโครงสร้างของตัวรถเนี่ยเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลยนะครับมีหนึ่งส่วนที่เหมือนกันแน่นอนนะครับก็คือเครื่องยนต์ครับเป็น Dual วี วี ที ไอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ทั้งคู่ใครอยากได้นะเครื่องยนต์ที่อึดถึกทน maintenance ถูกๆนะครับคุณใช้งานรถอย่างเดียวอะนะครับไม่ต้องไปซีเรียสในเรื่องของการซ่อมบำรุงอะนะครับขอแค่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกหมื่นโลนะครับสลับยางทุกหมื่นโลคุณขับไปเลยยาวๆนะครับเข้าศูนย์ก็ราคาพอกันประมาณ <coughs> สองพัน อ่ะ สองพันสองร้อย อะไรประมาณนี้นะสำหรับการเช็คประวัติศูนย์นะครับตามรอบหมื่นโลของเขานะครับ maintenance ถูกๆครับซื้อรถไว้ทำมาหากินนะไม่ต้องมาจุกจิกอะไรเยอะนะครับมัน เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับของโฉมเนี่ย บอกเลยว่า Dual วี วี ที ไอ เนี่ยมันทนนะครับใช้งานยาวๆคุ้มค่าคุ้มราคาทั้งสองคันนะต้องบอกงี้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันนะครับแต่มันมีส่วนที่แตกต่างกันเดี๋ยวผมจะมาแนะนำพี่ๆนะว่าโฉมไหนเหมาะกับใครรวมถึงเรื่องของราคาด้วยนะครับเริ่มต้นคันแรกนะที่คันนี้ครับสองหนึ่งสี่หก Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สิบเก้า ครับล็อตผลิตกลางปียังเป็นโฉม Minor Change อยู่นะครับภายในได้เป็นสีเบจนะแล้วก็ แอร์แบ็กอ่ะเจ็ดใบเหมือนกันนะครับถึงมันไม่ใช่โครงสร้าง ที เอ็น จี เอ ที่ได้เป็นโฉมใหม่นะครับแต่จุดเลยจุดที่มันแตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะครับนอกจากรูปทรงเนาะ body เนี่ยที่มันต่างนะครับก็คือช่วงล่างครับช่วงล่างอันเนี้ยมันจะได้เป็นยังเป็นคานอยู่อะนะครับยังเป็นคานตรงแบบระบบเก่าอยู่นะครับดังนั้น แรงสั่นสะเทือนอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมันก็จะเข้ามันตัวรถเยอะกว่านะสำหรับถ้าเราไปเจอทางขรุขระครับหรือขึ้นพวกลูกระนาด ต้องยอมรับนะว่าโฉมนี้คานมันเป็นตรงอะครับมันไม่ได้ล้อหลังแยกซ้ายขวานะครับแรงสั่นสะเทือนจะเยอะกว่าแต่โฉมนี้ราคาประหยัดครับและถ้าใครต้องการความคุ้มค่าครับความทนนะได้รถปีใหม่ๆปีสิบเก้าแบบนี้แต่ได้ความคุ้มค่าครับราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปีสิบเก้าเหมือนกันนะครับปีสิบเก้าที่ราคาต่ำที่สุดที่เพชรยนต์มีสามแปดเก้าอ่ะแต่ไมล์มันจะขยับเยอะหน่อยไมล์ประมาณแสนแปดแต่คันเนี้ยไมล์แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลครับเป็นรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์ที่มาที่ไปชัดเจนราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวครับผ่อนแค่ หกพันเจ็ดร้อย บาทเนี่ยอันนี้ผ่อนไม่ข้ามอ่าผ่อนไม่ข้าม เจ็ดพัน นะผ่อน หกพันเจ็ดร้อย เองแล้วอีกหนึ่งคันที่ราคาสามแปดเก้าไม่เยอะกว่าเนาะคันนั้นจะผ่อนแค่ประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับผ่อนหลัก หกพัน นะครับมาคุณมาชมนี้นะครับได้ความอึดถึกทนเหมือนกันนะครับมันนั้นง่ายๆเหมือนกันดอกเบี้ยเริ่มต้นเท่ากันครับ สองจุดสามเก้า สี่ ปีถ้าห้าปี สองจุดห้าเก้า หก ปี สามจุดห้าเก้า ครับเจ็ดปี สี่จุดสี่เก้า คันนี้ผ่อนเจ็ดปีครับผ่อน หกพันเจ็ดร้อย จบอ่ะมาดูภายในกันนะอ้าวเดี๋ยวดูข้างหลังกันก่อนขออภัยนะครับข้างหลังเหมือนกันนะครับมีตัวเปิดท้ายได้ที่เป็นแบบตัวล็อกไฟฟ้ามีให้เหมือนกัน เนี่ยกดตรงเนี้ยท้ายเปิดได้สามจุดเหมือนกันนะครับก็คือตรงนี้เนาะแล้วก็สลักในตัวรถและกดค้างที่รีโมทข้างท้ายนะครับต้องบอกเลยว่าพื้นที่ใส่สัมภาระผมว่ามันเยอะพอกันแหละนะครับมันเยอะพอกันนะอ่ะเดี๋ยวเปิดอันนี้ให้ดูก็ได้นะครับเยอะพอกันนะแต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่นั่งทางด้านหลังอ่ะผมมองว่าคันเนี้ยมามันจะ หัวมันจะตรงเนี้ยมันจะลาบลงมาหน่อยนะแต่อันนี้มันจะโปร่งกว่านะครับแต่ว่าพื้นที่สัมภาระเนี่ยผมบอกเลยว่าพอกันนะครับกว้างขวางเหมือนกันแบบนี้นะครับใครสนใจนะทักมาหาผมได้โดยตรงนะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ครับ แอส ไอ พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง นะอ่ะมาชมนี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวให้ดูชมนี้ภายในนะราคาแค่สามเก้าเก้าเองนะครับผ่อน หกพันเจ็ดร้อย เองภายในนะครับได้ push start เหมือนกันครับลำโพง tweeter มีให้เหมือนกันแอร์จะเป็นกลมๆเนาะใช้งานง่ายครับเปิดปิดแบบนี้ นะครับกระจกปรับพับไฟฟ้าแล้วก็เป็นพับไฟฟ้าแบบ auto ด้วยล็อกรถครับพับเก็บเองปลดล็อกรถกางออกให้เองนะพวงมาลัย multifunction ครับเบาะจะได้เป็นสีเบจนะครับเบาะมันจะออกหนาๆหน่อยหนาๆทนๆนะครับต้องบอกงี้นะครับมันจะไม่นุ่มเหมือนเหมือนอ่าโฉม New นะครับแอร์แบ็กมีให้เจ็ดใบเหมือนกันแอร์เนาะปรับเป็นแบบ manual นะครับหมุนมือนะครับแล้วก็เกียร์เป็นขั้นบันไดนะครับสำหรับโฉมนี้นะเกียร์ขั้นบันไดแอร์หมุนมือครับวิทยุเหมือนกันนะครับวิทยุเหมือนกันนะคล้ายๆกันนะครับส่วนในส่วนของทางด้านหลังเนาะด้านหลังอันเนี้ยนะครับได้เบาะเนาะหนาๆทนๆนะครับรองรับ ISOFIX car seat เด็กมีให้เหมือนกันแอร์แบ็กมีเจ็ดใบเหมือนกันข้างหลังมีแอร์แบ็กตรงนี้นะครับด้านหลังเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์ครับ อ่าแต่ว่าถ้าโฉม New เป็นมีแอร์หลังนะอ่าถ้าใครชอบต้องต้องการรถนะราคาประหยัดนะครับ อ่าประมาณเนี่ยผ่อนไม่ข้าม เจ็ดพัน นะคันนี้ผ่อน หกพัน กว่าบาทนะครับคุณมาโฉมนี้ได้ความทนเหมือนกันนะครับมันนั้นถูกเหมือนกันนะแต่โครงสร้างยังไม่ใช่ ที เอ็น จี เอ แต่ถ้าใครนะครับต้องการรถที่นั่งสบายขึ้นมาผมใช้คำนี้ดีกว่าราคา diff กันนะสองคันนี้สิบเก้ากลางปีกับสิบเก้าปลายปีที่ได้เป็นโฉม new แบบนี้ราคา diff กันนะฮะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น บาทคันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะทะเบียนเจ็ดสามสามศูนย์เนี่ยเป็นปีสิบเก้าล็อตปลายปีครับกุญแจสำรองมีให้ครบเหมือนกันนะเป็นโครงสร้าง ที เอ็น จี เอ โฉมแรกแล้ว ล้อหลังนะครับแยกเป็นอิสระซ้ายขวา double wishbone โฉมนี้นะมาเลยขายดีนะครับใครที่ต้องการความอึดถึกทนนะนะครับเหมือนกับ Altis นะที่ที่เราใช้กันมาเนาะเราขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะเรื่องความทนนะมันวิ่งได้เป็นล้านอ่ะพี่พี่แท็กซี่วิ่งกันเป็นล้านใช่ไหมดังนั้นนะครับ อยากได้ความทนด้วยและความสบายนะสิ่งอำนวยความสะดวกที่ดีขึ้นคุณมาเล่นโฉมนี้นะครับราคา diff กันผ่อนประมาณหมื่นประมาณพันหนึ่งอย่างคันนี้ฟรีดาวผ่อน หกพันเจ็ดร้อย คันนี้นะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน สิบเก้า ปลายปีครับไมล์แสนห้าคันนี้ไมล์แสนสี่นี่ไมล์แสนห้านะครับคันนี้ผ่อนอยู่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ครับ diff กัน หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะอ่าก็ถ้าเป็นราคาซื้อสดก็ diff กันหก หกหมื่น บาท สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน กับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคันนี้ครับหนึ่งเลยนะจุดที่แตกต่างครับโคมไฟหน้านะได้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วคุณดูนะ หนึ่งจุดหก นะครับคันนี้ดอกเบี้ยเท่ากันนะครับอ่าดอกเบี้ยเท่ากัน สองจุดสามเก้า นะคุณดูนะคันนี้ไฟได้เป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์ครับมี daylight ให้เหมือนกันโคมเดียวกันแต่คันข้างๆนะครับอ่าโฉมโฉมเก่าเนี่ยนะโฉม minor change เนี่ยไฟจะเป็นหลอดไส้อยู่นะ multi-reflector นะครับถามว่าใช้งานได้ปกติไหมจริงๆมันใช้งานได้ปกติเหมือนกันแหละนะครับอ่าสำหรับโปรเจคเตอร์กับไฟหลอดหลอดไส้ multi-reflector นะครับพอกันนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ได้เป็นโฉมที่ต้องบอกเลยว่ามันดูเป็นทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับกระจกพับข้างปรับไฟฟ้ามีให้เหมือนกันครับสามเหลี่ยมคมเหมือนกันนะอ่าสวยๆแบบนี้นะกระจกเดิมแท้นะคันนี้นะครับล้อแม็กครับคนละลายนะแต่แต่ว่าไซส์เดียวกันเลยสิบหกนิ้วนะนะสิบหกนิ้วมีดิสเบรกให้สี่ล้อแล้วเหมือนกันนะอันนี้เป็นโฉมแรกครับที่เป็น ที เอ็น จี เอ นะครับ Global อ่า Toyota Global Architecture นะครับก็คือเป็นแพลตฟอร์มใหม่นะครับของ Toyota ภายในนะจะดูทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเกียร์เปลี่ยนใหม่แล้วนี่เกียร์เหมือนพวก Camry ตัวตัวใหม่เลยนะครับเป็นเกียร์ถุงแล้วนะครับใครไม่ชอบเกียร์ขั้นบันไดคุณมาโฉมนี้นะครับก็แต่ว่าเป็นเกียร์อัตโนมัติเหมือนกันนะครับแล้วก็ข้างหน้าแอร์แบ็กมีให้เหมือนกันนะห้าใบคู่หน้าครับเสา A ตรงนี้ แล้วก็เข่าคนขับครับอ่าตัววิทยุของเขานะดูคล้ายๆกันนะแต่คันนี้นะเชื่อมต่อพวกบลูทูธได้อะนะฟังเพลงผ่าน YouTube Music Spotify ได้หมดเลยนะฟังเพลงผ่าน YouTube ได้เลยนะครับแล้วก็แอร์เป็นปรับดิจิตอลแบบออโต้แล้วจุดที่อีกอีกหนึ่งจุดที่ลูกค้าชอบโฉมนี้คือแอร์มันเป็นปรับดิจิตอลออโต้แล้วนะครับมันดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะพวงมาลัย multifunction เหมือนกันนะ push start มีให้เหมือนกัน ภายในครับจะไม่ได้เบจอย่างเดียวแล้วเนาะนะครับอันคันข้างๆจะเป็นเบจใช่ไหมคันนี้เป็นครีมครับครีมตัดกับเทานะก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับ two-tone ดูสว่างนะและเบาะครับคุณดูนะเบาะเขาจะเป็นมีรูระบายอากาศนะผิวสัมผัสเขาจะเป็น soft touch หมดเลยนะครับแล้วทรงเก้าอี้จะเป็นเหมือนเก้าอี้นั่งเล่นเกมนะครับเก้าอี้คอมอ่ะนะครับเก้าอี้ gaming นะครับดูอบอุ้มสรีระได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเท่ากันแหละเพราะว่าเครื่องยนต์ซีซีนะครับสูบสี่สูบเหมือนกันนะมาดูข้างหลังกันบ้างครับจุดที่แตกต่างกันเลยนะครับที่เราสังเกตได้แอร์หลัง แต่ที่ชาร์จโทรศัพท์ยังอยู่นะแต่จะย้ายไปอยู่ในกล่องนี้นะครับนี่มีแอร์หลังให้แล้วนะครับเป็นอัลติสโฉมแรกเลยนะที่มีแอร์หลังแอร์แบ็กมีให้เหมือนกันนะครับเจ็ดใบนะแล้วเบาะได้เป็นสี two-tone ดูแบบต้องบอกเลยว่ามันดูทันสมัยอะเนาะมันดูทันสมัยมันดูสวยยิ่งขึ้นนะครับแต่ราคา diff กันอยู่ที่ หกหมื่น บาทนะครับอยู่ที่พี่ๆนะครับพร้อมคันไหนต้องการความทนนะครับไม่ซีเรียสเรื่องของ สิ่งอำนวยความสะดวกสักเท่าไหร่ต้องการความทนครับใช้งานยาวๆผ่อนเบาๆ หกพัน กว่าบาทนะครับราคาไม่ข้าม สี่แสน คุณไปชมนี้ แต่ถ้าคุณต้องการความสบายที่มันขยับขึ้นมานะนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกที่มันเพิ่มเข้ามานะคุณมาชมนี้ถ้าคุณไม่ซีเรียสกับผ่อนต่างกัน หนึ่งพัน บาทนะหรือราคา diff กัน หกหมื่น บาทนะครับสิบเก้า เหมือนกัน สิบเก้า กลางปี สิบเก้า ปลายปีนะครับด้านหลังไฟไฟท้ายอันนี้จะเป็นเอ่อ เป็น L เป็น แอล อี ดี นะครับแบบเม็ดอันนี้จะเป็น แอล อี ดี แบบ light guide เป็นเข้มๆยาวๆเนาะเปิดท้ายได้เหมือนกันนะครับท้ายกดสวิตช์ไฟฟ้าเปิดได้สามจุดเหมือนกันกดค้างรีโมทได้ครับข้างหลังกว้างเหมือนกันนะครับอันนี้เผลอๆมันจะลึกกว่าด้วยนะแต่ว่าความลาดเนี่ยมันจะน้อยกว่านะครับอีกหนึ่งจุดนะครับล้อสำรองอันเนี้ยนะครับเขาจะเก็บแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะครับเก็บเหมือนพวกแคมรี่เนาะมันจะมีพวกตัวโฟมรองพลาสติกรองแบบนี้นะครับแล้วก็ล้อแม็กเขาเป็นล้อล้อสำรองเป็นล้อแม็กนะแต่คันโฉมเก่ายังเป็นล้อกระทะอยู่นะโฉมนี้เป็นล้อกระทะครับอ่าแต่ถ้าเป็นโฉม new อ่ะจะได้เป็นล้อแม็กนะครับ ล้อเดียวกันกับที่ที่เขาใช้ปกติเลยนะก็มีจุดแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วแต่ท่านจะชอบกันนะครับไมล์พอกันครับไมล์แสนสี่กับไมล์แสนห้าไมล์ diff กันนิดเดียวนะครับโฉมปีต่างกันประมาณครึ่งปีนะครับแต่มันเปลี่ยนโฉมแล้วราคามันเลย diff กันนะครับอยู่ที่ใครนะครับต้องการคันไหนนะเหมาะกับใครนะครับใครต้องการความอึดถึกทนนะครับคุ้มค่าเน้นคำว่าคุ้มค่านะนะครับเครื่องยนต์เดียวกันนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกพอสมควรนะครับแอร์แบ็กมีให้เจ็ดใบเหมือนกันความปลอดภัยดีเหมือนกันนะครับ maintenance ถูกๆคุณมาชมนี้เลยนะครับ Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สิบเก้า ครับล็อตกลางปีนะครับได้ได้ปี สิบเก้า ด้วยนะราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย ตลอดสัญญานะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วประเทศและทั้งสองคันผมมี Apple Auction นะครับหรือว่าชิคเนาะบริษัทใดบริษัทหนึ่งเนี่ยมาตรวจรถให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับเช็คให้ละเอียดเลยสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับบอดี้ภายนอกครับห้องโดยสารภายใน ระบบเกียร์นะครับและเครื่องยนต์นะระบบไฟฟ้าครับและที่สำคัญคือโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับตรวจเช็คให้ละเอียดนะครับต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาพี่ๆอย่างแน่นอนคันนี้ สี่แสน ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับเป็น New Altis ที่ถูกที่สุดในบริษัทแล้วนะครับสี่ห้าเก้า ไมล์แสนห้าสี่พันครับได้โฉม new กุญแจสำรองมีครบครับไฟโปรเจคเตอร์นะครับเบาะนุ่มๆแอร์ปรับดิจิตอลออโต้แอร์หลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์ภายในตัวรถก็มีนะครับล้อแม็กก็เป็นล้อล้อสำรองก็เป็นล้อแม็กนะครับสองคันนี้สภาพกริบๆครับกุญแจสำรองครบใครอยากได้คันไหนนะครับทักมาผมยินดีให้คำปรึกษานะครับสำหรับพี่ๆอย่างแน่นอนเรื่อง Altis ไว้ใจผมได้นะครับรีวิวมาน่าจะเป็นพันคันนะขายมาน่าจะสี่ร้อยคันแล้วอะนะครับดังนั้นผมดูออกนะว่าคันไหนคุ้มไม่คุ้มนะครับ tier หนึ่งในใจคือคันไหนนะครับพี่ๆทักเข้ามานะโทรครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ครับ at sign พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง นะครับย้ำนะไลน์ at sign ครับตัว A ที่มันเป็นแบบหมุนๆนะนะครับแล้วก็ พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง นะครับ โทรเข้าเบอร์นี้ add เข้า ไอ ดี นี้นะครับผมรับสายเองผมตอบแชทเองนะครับให้คำปรึกษาด้าน Altis ได้ดีที่สุดแน่นอนนะครับใครสนใจ Altis มือสองนะครับฝากประชาสัมพันธ์เพชรยนต์มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้ประมาณห้าสิบกว่าคันนะครับแล้วก็ถ้าฟังมาถึงท้ายคลิปนี้ผมประชาสัมพันธ์หน่อย จันทร์อังคารเนี่ยมีรถเข้าใหม่อ่ะประมาณสัก โอ้โหเท่าไหร่ยี่สิบกว่าคันอ่ะมี Altis นะทุกโฉมนะครับมีปีสิบเก้าโฉมโฉมนี้นะครับโฉมโฉมนี้มาประมาณห้าคันอ่ะมีสีเทาดำสีดำสีขาวไมล์ตั้งแต่ หกหมื่น จนถึงแสนต้นนะครับแล้วก็โฉมนี้นะโฉมเนี้ยโฉม new แบบเนี้ยนะครับมีปีสิบเก้ามีปียี่สิบครับมีไฮบริดนะครับมีสีขาวมีสีบลอนด์นะครับเข้ามานะสนใจก็สามารถทักมาได้นะครับเดี๋ยวส่งรูปให้ดูก่อนนะครับรวมถึง Camry Hybrid ตัวท็อปสุดอะ Camry Hybrid Premium นะครับก็มีเหมือนกันปีสิบเก้านะราคารู้สึกกับแปดห้าเก้าเองไม่ประมาณแสนหนึ่งแสนสองอ่ะนะครับสนใจทักมาหาผมได้โดยตรงครับเป็กนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่นี่นะครับผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานครับตรวจสภาพและประเมินรถมือสองอย่างมืออาชีพมาดังนั้นคุณไว้วางใจได้นะครับเราที่เพชรยนต์นะครับเราคัดรถสวยคุณภาพเกรด A รับประกันครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์ก็ไม่ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับ คัดเกรด A แล้วนะครับต้องบอกงี้ครับรถมือสองเนี่ยพี่ๆสามารถซื้อที่ไหนก็ได้ครับซื้อปากซอยบ้านก็ได้เอาซื้อกับที่อำเภอที่พี่อยู่ก็ได้แต่ถ้าพี่ๆอยากได้รถเกรด A นะครับคัดคุณภาพให้แล้วตรวจสภาพรถให้แล้วประเมินเกรดประเมินดาวให้แล้วนะครับแล้วก็คันที่คุ้มค่าที่สุดนะครับใช้งานต่อยาวๆครับสิบปีสิบห้าปีพี่ๆมาที่เพชรยนต์ผมคัดให้ผมกรองให้นะครับก่อนจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดนะการอัปเดตนะครับหรือการเอ่อเอารถมาเทียบกันแบบนี้หวังว่าพี่ๆจะชอบกันวันนี้ขอตัวก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ